สวัสดีครับช่างหนึ่งนะครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาอัปเดตตัว iOS ใหม่นะครับ เครื่องนี้ ลูกค้าไปอัพเองนะครับ แล้วก็Wi-Fi จะไม่เสถียรนะครับทำให้เครื่องมันค้างโลโก้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็กดให้ดับก่อนนะครับ แล้วเรากดตัว ลดเสียงค้างไว้นะครับ แล้วก็เสียบ สายเข้า ไอจูนนะครับ กดค้างไว้นะครับ ให้ขึ้นตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเราในคอมมันก็จะขึ้น ในคอมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้เราอัปเดตก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไป restore นะครับ อัปเดตก็คืออัปเดตใหม่ทำอัพซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ ถ้าเรา restore ตัวนี้ข้อมูลมันจะหายหมดนะครับ ตัวนี้เราก็รออีกประมาณ 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ iOS ตัวใหม่ก็ เรากำลังโหลดเข้ามาในคอมนะครับ เพื่อที่จะอัปเดตเข้าตัวนี้นะครับ พอเราอัพเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะอัพเข้าคอมนะครับ ทำไมถึงดับนะครับ ลองดูนะครับ iOS ใหม่คือ5จิกเกือบ6จิกเลยนะครับ ถ้า ตัว Wi-Fi หรือว่าเน็ตเราไม่ดีนะครับ มีสิทธิ์ที่จะ เครื่องค้างหรือโลโก้ค้าง มากเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการอัปเดตมันเยอะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็เราจะอัพเข้าเครื่องตัว7พัทนี่ครับ อัพใหม่นะครับ เดี๋ยวเรารอประมาณสักอีกประมาณ 10 นาที 20 นาทีนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังอัพ เวอร์ชันใหม่อยู่นะครับ iOS เวอร์ชันใหม่นะครับ เครื่องนี้ถือว่าข้อมูลเยอะเหมือนกันนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็ยังอัพ ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเรา ลองมาดูอีกทีหนึ่งครับ 7พัดเครื่องนี้ที่อัพ iOS แล้วโลโก้ค้างนะครับ เราก็อัพเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ กู้ข้อมูลคืนนะครับ อีกประมาณ 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้ก็อัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลก็กลับมาเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราลองเข้าเครื่องดูครับ นี่นะครับ ข้อมูลก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ